อ๋อเป็นเพราะมันมีคนบังคับอยู่แน่นอนเชื่อดิ
ก็ใช่ไงอะไรอ่ะ
เสือขยับเองไม่ได้หรอก
เหมือนไข่ตัวอะไรสักอย่างเหมือนไข่
มันไข่ปลอม
พ่อเหลือ
กลัวทำไม บอกว่าจะถ่ายรูปตอนนี้แต่ไม่ถ่ายแล้ว
<laughs>
กลัวเลย
เจมยิง
ไม่เห็นกลัวอะไรเลย
ยิง
กลัวอะไร
ขอลงได้ไหม
อย่าลงนะอย่าลงนะเดินไปด้วยโอ้ดูอะไรด้วย
โอ้เป็นเพราะเป็นเพราะคนบังคับ ทำเองไม่ได้หรอกเป็นคนบังคับ
โอ้โหปีศาจลิง เข้าสู่ดินแดนปีศาจลิง
โอ้โหโอ้โหตูดลิงแม่
กลัว
อยู่ข้างหน้า
มีคน กูหนูรู้ใครบังคับมีคนบังคับอยู่คนหนึ่ง
งูจริง
เขาใช้ไอ้กลไก
จริง
โอ้มีงูด้วย
โอ้ตกใจ ไอ้กลัวงู
กลัวอะไรนั่งเฉยเลยเนี่ย
โอ้ยเหมือนจริงเลยอ่ะกูจริงเวลาแล้วมันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาด้วย โอ้ยกลัวไม่เอาอะไรกลัวหัวเนี่ยกลัวขังอ่ะ กลัวขังทุกคนเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปข้างบน
ไม่ไม่มีเลยเลย
เงยหน้าข้างบนนั่นน่ะ โอ้โห
โอ้ยกลัวอะไรกันนักหนา นี่กลัวอะไรกันนักหนาเนี่ย
ไอ้หนูอย่ากระโดดนะ
ช้างขยับ
ไอ้หนูเอามือเข้ามาในเรือนะอย่ามือออกนอกเรือ
เขาใช้กล ก็บอกว่าเขาใช้กลไม่ไม่เชื่ออีก
เฮ้ยขยับเอง
ก็บอกว่าเขาใช้กล
โอ้
เฮ้ยกลัวอะไรกันนักหนาเนี่ย
จมแน่เลย โอ้โห คุณพระคุณเจ้าช่วยหนูด้วย
โอ้ยกลัวอะไรกันนักหนาเขาใช้กล
ของจริงมนุษย์กินคน
ใช่จริงแต่เขาเดินไม่ได้เท่านั้นเอง
นั่นแหละ
ย่างอะไรอยู่
เขาย่างคนน่ะ
ไก่
เขากินคนนั่นน่ะนะเขาย่างอยู่ไฟแดงลุกแดงอยู่เดี๋ยวจับเด็กกินนะ
ไป
มีเสียงด้วย แล้วมันมีไฟเหมือนจริงด้วย
ไม่ใช่เป็นมีดปลอม
คืนนี้มีผีเอ้ย
โอ้
ไม่กลัว
โอ้
เขาใช้กล
โอ้
เขาใช้กลครู
งูตัวเบล
หนูไม่กลัวหรอกนะ
ตังเคยนั่งแล้ว
ฮะ
แสดงว่าตังเคยนั่งแล้วใช่ไหม
มาตังยัง แต่รู้ว่าเขาใช้กล
เฮ้ยมีน้ำปุดๆด้วย
เขาเขาน้ำตก
แสดงว่านี่ของได้แล้วแล้ว
ได้เลย
มาเต้นเอามือเข้ามาในเรือลูกอย่ามือออกนอกเรือ
ระวังโดนใจ
ครับ อุ้ย
ไม่ใช่
ว้าตัวอะไรเนี่ย
ไม่เห็นกลัวอะไรเลย ตัวปลอมผมไม่รู้อ่ะแต่มันเป็น
ตัวปลอมแต่เขาใช้กลอะไรทำให้มันขยับ
อุ้ย
ทำไมเป็นนานจัง
อุ้ยมีแรดด้วยแรดจ๋าช่วยผมด้วย
โอ้กูจะถ่ายหมดเลย
เมื่อกี้
เราอยู่ใกล้มากเลยนึกว่าเมื่อกี้จะไม่มีอะไร
โอ้โห แทงแตงโมแตกเลย
กัดมี
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยเสียง ไม่มีเสียงแรด
แหลด
แรดไหนหรอกใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยคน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 
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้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 ถอยถอย
อะไรอ่ะอุ้ย
ครูครู
อุ้ย
ใครตดมา
<laughs>
ถุงตดถุงตดครูถุงตดนู่นนู่นนู่นข้างหน้า
โดนโดนโดน โดนจับแล้วคนหนึ่งเห็นเปล่า เสร็จเลยนะ
อ้าวแล้วหมวกติดกับ
โห แล้วหมาที่นี่มันก็ดุด้วยนะอยู่ซะด้วย
หมวกติดกับหัวด้วย
ช่วยเปล่าลงลงลงไปช่วยกันเปล่าเนี่ย
แมว เดี๋ยวก็เจอหมาขยับ
โอ้โห โอ้
ขึ้นน้ำนี่กลัวอะไรกันเนี่ย
มันคือ
ขึ้นน้ำอะไรอย่างนี้
น้ำอะไร กลัวอะไร กลัว
เขาใช้กล
จะจะตกน้ำมะเนี่ยโอ้ยยีราฟช่วยผมด้วย
ก็บอกว่าเขาใช้กลไม่เชื่อกันอีก
แต่จะพูดไม่ถึงเรือเรือจะตกน้ำมะเนี่ย
จะพูดเยอะทำไม เขาตั้ง
เรือจะจมน้ำ
พอได้แล้วมึงไฟบอล
ว้าว
ไม่มาก็ดี ใช้กลไม่เลย
กลัวอะไร เออแค่ยีราฟ
อุ้ยอนุจะหล่นลงมา
แค่ยีราฟ
โอ้ยใคร มาเดี๋ยวมันจะหล่นลงมา
ไม่หล่น
หล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นหล่นหล่น
ถ้าเกิดไม่หล่น ไม่หล่นหล่น
ไม่ ไม่
หล่น
เออตัวสั่นไปหมดแล้ว
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
โอ้
เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว
บ้าเหรอ เขาทำแล้ว
กอริลลาข้างหน้า
แล้วก็ความมืดด้วย
โอ้
เฮ้ยจะกลัวอะไรกันนักหนาเนี่ย
ยแม่เลยคนนั่งท้ายสุดก็มาเลยอ่ะ
คนนั่งท้ายสุดกลัว กลัวอะไรกันกลัวอะไรกัน
ไม่รู้นะว่าครูต้องพา
จะปิดตาให้สนิทเลย กลัวอะไรกัน
เฮ้ ย เป็นคนกลัวกอริลลาด้วยไง
จะปิดตาแล้ว
ปิดตาก่อน
ไปทำไม
ก็เผื่อมันมีมันมืดมากไม่อยากดูดูปิดหูปิดตา
อะไรอะ อะไรสีแดงแดง
อะไรแดงๆเหรอ
กล้องวงจรปิดไง
โอ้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 
หนูไม่
โอ้โอ้
หนูไม่กลัวนะครู
เฮ้ยเสียงคุยแล้วนี่นา
หนูไม่กลัวนะครูเพราะมันเป็นเสียงคุณจำได้
โอ้ ย
เฮ้ย
เกมมาดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
กลัวทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยมีเสียง
กลัวทำไม
เสือขาวเสือขาว เฮ้ย
โอ้ย กลัวอะไรกันนักหนาเนี่ย
อ่า
เป็นเสียงแก๊ส
อะไรแดงๆอ่ะไปตามไปถูก่อน
ช่วยด้วย ช่วยดูด้วย
เดี๋ยวคุณไพรัต
ช่วยดูด้วย
เย้ ข้างหน้ามีออกแล้ว
แป๊บยัง คุณไพรัตยังมีปลาฉลาม
หยุดอย่าทำผมนะ
ยังมีปลาฉลามอยู่
จริงนะ
เจ๊จ้ามีปลาฉลามอยู่ด่านสุดท้าย
ไม่เจอ
ใช่ปลาฉลามมันจะโผล่มาจากน้ำหาเราด้วยคิดว่าคิดว่าหนูกลัวง่ายเหรอครู
เดี๋ยวหลบก่อน
ตรงนี้เร็วตรงนี้เร็วปลา
อันนี้แม่มอส
แม่มอส
เสร็จแล้วอะไรอะไรดังๆปึ้งปึ้ง
เขาตาม กลัวทำไมเขาใช้ เขาใช้กลใช้ ขอยาสลับที่กันไหม เขาใช้กลเล่นจะออกแล้วเนี่ย
ก็ย่าลืมตาขึ้นมามาดู โอ้อ้าวอ้าวตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เขาใช้กลเล่น
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
เขาปาโป่งกันเนี่ย
แม่จ๋าลูกจะกลับไปหาแม่ได้ไหมเนี่ย
หนูอย่าหยุดนะ เป็นอะไร
ก็ย่าหันหน้ามาดิ ดูหน้าหน่อย
ไหนก็ยาก
สู้เปล่า
ไหนก็ยาก
นี่กลัวอะไรกันนักหนาเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
หนูหนูไม่กลัวอะไรเลยนะตอนนี้
เลยอ่ะ
ครูไปละ ไม่เห็นกลัวอะไรเลย
แป๊บนึงเงียบก่อนเจ็บตูด
กลัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็ย่าอย่ากลัวไปเลย
ไปตกใจหมด
เป็นอะไรกันนะ
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย โอ้
โดนน้ำไปเนี่ย
เอ้ยคนนู้นไปไวจัง
โอ้ยมีไอ้เข้ด้วยอ๋อ
ตัวสุดท้าย
ว้าวหาแม่ได้ไหมแม่จ๋าแม่จ๋าหนูไม่อยากมาแล้วเอาครูพลัสถ่ายคลิปเหรอ อ๋อครูพลัสถ่ายคลิปลงยูทูบ ครูพลัสถ่ายลงยูทูบ ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ยออกมาแล้ว
เป็นการแสดง
เต่า ต่อไปอยากดูคาร์บอยอ่ะ ยังคาร์บอยอยู่เลย เฮ้ยมาตินอย่าเอามือไปออกไปนอกเรือน่ะอย่าเอามือออกไป
กดผมตาย
เหรอ
เออ
เอออยากได้
หน้าน้ำน่ะ น้ำอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
น้ำมาแล้ว
อ๋อข้าวโพด
เย็น
ยาสลบหลบเร็วยาสลบสลบ
โอ้ยยาสลบที่ไหนยาสลบบ้าน
โอ้ ย
คิดว่าหนูกลัวครู คิดว่าเรากลัวไง
น้ำแปลก
ไม่โดนเลย เราไม่โดนเลยเขาก็ไม่โดน
โอ้ย
ไม่โดนนะโดนครูเต็มๆเลย จะตายเลยเออ
ได้คิดถึงปลาฉลามแล้วนะ
เออคิดถึงปลาฉลาม
แต่ตอนนี้คิดถึงข้าวเที่ยงอ่ะ หิวแล้วเนี่ย
โอ้ยครูแฮทคิดถึงอะไรนะเขาเที่ยง
คิดถึงข้าว
อ๋อครูแฮท
หิวแล้ว
หิวข้าวเฮ้ย
ครูหนูก็หิว
นก นกเป็นนกที่จิกไม้เก่งมาก
ฉากนี้ไม่น่ากลัว
เสือ สิงโตไม่ใช่เสือ
กลัวทำไม
เออกลัวอะไรมันบอก
กลัวอะไร
เอาเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันกระโดดมาดิ
ที่อะไรตาสีแดงแดง
เออ
ครูไม่รู้ มันหันตามไม่กลัวนะครู
หนูไม่กลัวเฮ้ย นกนกอันเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ข้างหน้ามันจะมีอะไรไหม
กลัวเหมือนกัน นี่เอาตูด
เอาตูดจิ้ม
อาปลาฉลามโจมตีบอ
ไม่เห็นกลัวอะไรตรงไหนแหละ ไม่มีอะไรน่ากลัว
เออเนาะ
น้ำตก
ไอโจ ไอ้อะตัวอะไร